อ่าสำหรับเวียกโบกเฮาก็แม่นอ่าสำเร็จไปเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะอันนี้ก็ทางในก็ถือว่าโบกมือเดียวเนาะนี่ก็แม่นทางในก็โบกโบกก็สำเร็จก็ถือว่าอยู่ใน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่าทางในห้องก็ถือว่าสำเร็จก็ขอขอบใจสำหรับทีมงานเนาะจะปากันก่อแล้วก็ชาวบ้านห้วยแม่สังที่มาซอยในงานมื้อนี้ก็ถือว่าเป็นการสำเร็จเสร็จสิ้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะได้สร้างเต็มที่เนาะเอาบุญได้หลายเนาะเพิ่นก็จะเอาเข้าใจใส่ได้สร้างก็ได้อ่าก็ถือว่าเร็จสำเร็จเสร็จสิ้นมากมายกายกองมื้อนี้มื้อนี้มาเอาบุญเนาะเอาบาปหลายเด้อเพิ่นว่า
แม่นแล้วมื้อนี้มาบุญมาเต็มใจเต็มใจเด้อมื้อนี้เด้อ
เสียไส้เพิ่นว่า เสียทิศว่าไงเต็มที่เต็มที่ <laughs> โอ้โหคือกันนะเต็มที่เนาะ
เออมื้อนี้มามามาเอาบุญมามาโดยอันมาจากอันทีมงานดวงจำปากันก่อเด้อสู้
อ่าสู้ๆอ่าขอบคุณขอบใจเจ้าเนาะอ่า
ๆ มาจากเมืองเหนือ
มาจากเมืองเหนือมาจากเมืองเหนือมาซอยเนาะ
โดยโดยโดย
อ่าจากเมืองเมืองเหนือมาซอยเมืองใต้พุ่นว่าเนาะว่าอาจารย์แต่ว่าก็เลยยังแห่ยังใส่กันยังหลายอย่างที่ยังบ่ทันแล้วเทื่อสำเร็จเทื่อก็สิพยายามคอยไปเทื่อละหน่อยเนาะเพราะว่ายังหอกองก็ยังบ่ทันมีวัดนี่ก็ได้ซิมก็ยังบ่ทันสำเร็จโอ้ยังหลายอย่างพี่น้องเอ้ยนี่ก็ได้ซื้อเงินคำที่มาบริจาคเพื่อซื้อเพิ่นมาซอยมาหยังก็ได้ซื้อหินซื้อทรายไว้ไว้ให้เพิ่นเนาะเพื่อเพิ่นสิสร้างก็เอาไปสร้างโลดสำบายแล้วก็ซื้อมาไว้แล้วซื้อมากองมาหยังไว้เพิ่นน่ะเนาะเป็นหินเป็นทราย
เขาเฮ็ดเขาเขากินเด้อถือเวียกคนต่างหาเวียกมาต่างหา
ถือว่าวัดวาศาสนาก็ยังบ่ทันสมบูรณ์นั่นแหละเนาะก็คือเห็นซิมก็ยังยังขาดหลายอย่างที่ยังบ่ทันสำเร็จนะนี่ฮะยังมียังตกแต่งหลายสิ่งหลายอย่างอยู่ก็ยังบ่ทันสำเร็จเถื่อก็ยังบ่ทันสำเร็จเถื่อทั้งเทิงส่วนเป็นจอมเป็นหยังเพิ่นก็เฮ็ดแล้วแหละเนาะตกแต่งเป็นดิ่งเป็นลายนี่แหละที่ยังบ่ทันสำเร็จนี่เป็นแอวเป็นหยังนี่แหละเนาะเดี๋ยวสิเข้าไปเบิ่งทางในว่ายังเหลือยังคงค้างยังแหน่เพิ่นยังบ่ทันได้เฮ็ดเนาะแต่ทีมงานเฮาก็สิพยายามซอยเพิ่นเต็มที่ส่ำที่จะซอยได้นะเนาะข้าพเจ้าก็โดนๆมาเทื่อนึงวัดก็ได้เราสิเข้าไปเบิ่งตัวจริงว่าทางในมันยังหยังแหน่โอ้ยนี่ก็ยากเติบอยู่เข้าไปก็ได้สิม นี่ทางในก็จะเป็นประมาณนี้เนาะทางในเนาะ นี่ยัง ยัง เพดานยังบ่ทันแล้วเนาะ แล้วก็เพิ่นอาจจะทางในเพิ่นอาจจะ อ่าวาดรูปต่างๆนะจะเป็นประมาณนั้นเนาะข้าพเจ้าก็บ่ฮู้ละเอียดปานใด เพิ่นจะเฮ็ดรูปภาพต่างๆในทางใน ส่วนนี้อาจจะเป็นเพิ่นสิลง บีซิมบ่ทางกลางมันนี่ก็สิประมาณนั้นเนาะ ข้าพเจ้าว่าก็สิประมาณนั้นนี่อาจยังบ่ทันแล้วเพดานเทื่อ ก็สิพยายาม ขวนขวายทีมงานมาซอยเพิ่นตืม เฮ็ดทางนอกทางหยังแหน่ตืม ที่ยังบ่ทันแล้วเทื่อ โอ้ก็ถือว่า ลำลำบากเติบอยู่เนาะ พวกคันไดนี่นะนี่ ยังบ่ทันสำเร็จเสร็จสิ้นนี่ก็หลายๆฝ่าหลายปีนะ ก็เห็นว่าลิ้นจี่นี่ยังก็เกือบว่า อยากโลกอยากเก่าอยากแก่แหน่ก็คือว่าแหละเนาะ สถานนำบ้านก็ค่อนข้างลำบากแหน่ ชาวบ้านชาวไร่ชาวนาชาวสวน ถือว่ามีความลำบากหั้นแหละเนาะเว้ารวมๆแล้วก็ได้ ก็แต่เพิ่นก็บ่ลดละการเฮ็ดดอกก็แต่ว่าเฮ็ดไปเรื่อยๆ ไปเทื่อเล็กเทื่อน้อย แล้วก็ขอความเข้าใจเด้อสำหรับทีมงานทุกคนเนาะ พ่อแม่พี่น้องแล้วก็ ปู่ป้าแม่ลุงพ่ออาวเนาะ หมู่เพื่อนที่ช่วยเหลือ ขอความเข้าใจหลายๆเนาะสำหรับงานนี้ก็